ดองกิเดินหน้าลงทุนในไทยต่อเนื่อง ล่าสุดเตรียมเปิดสาขาที่ศรีราชากันยายนนี้ ชูไฮไลท์เปิดร้านซูชิครั้งแรกของดองกิประเทศไทย เพื่อส่งมอบประสบการณ์แบบญี่ปุ่นสู่ผู้บริโภคชาวไทย ติดตามกลยุทธ์นี้ได้ในรายการการตลาดเงินล้าน อังคารที่ 17 พฤษภาคม 11 น.ถึง 11 น.30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ดองกิเดินหน้าลงทุนในไทยต่อเนื่อง ล่าสุดเตรียมเปิดสาขาที่ศรีราชากันยายนนี้ ชูไฮไลท์เปิดร้านซูชิครั้งแรกของดองกิประเทศไทย เพื่อส่งมอบประสบการณ์แบบญี่ปุ่นสู่ผู้บริโภคชาวไทย ติดตามกลยุทธ์นี้ได้ในรายการการตลาดเงินล้าน อังคารที่ 17
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีในการตลาดเงินล้านค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 11 นาฬิกาเวลาเดิมนะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับแอมมี่ทวันรัตน์ค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
มีหลายช่องทางเลยค่ะ ให้รับชมรายการของเราได้ สดๆเลยนะคะ ผ่านทางหน้าจอของ TNN หมายเลข 16 นี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์ด้วยที่ True ID Facebook Page ของเรา TNN Live รวมไปถึง YouTube ด้วยนะคะที่ TNN ออนไลน์ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณผู้ชมในช่วงนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะคิดถึงญี่ปุ่นเนอะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเขายังไม่เปิดประเทศนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เตรียมนับถอยหลังแล้วคุณผู้ชมขณะเดียวกันในช่วงที่คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึง feel บรรยากาศเรื่องการจับจ่ายซื้อสินค้า
ค่ะ
และหนึ่งในนั้นเนี่ยหลายคนที่จะไปนั่นคือดองดองกิ
แน่นอนค่ะ
ถูกไหมนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมธุรกิจของเขาเนี่ยที่มาบุกตลาดในไทยถือว่ายังคงเติบโตได้นะโดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยเริ่มเปิดประเทศกันมากขึ้นแล้วเขาก็ยังคงเดินหน้าที่จะลงทุนในไทยต่อไปล่าสุดเนี่ยหลายคนเตรียมแล้วนะคะที่ศรีราชาก็จะเปิดสาขาล่าสุดนะซึ่งมันจะมีแผนนะในการที่จะขยายสาขาต่างๆในประเทศไทยเยอะมากขึ้นแต่การที่เขาจะขยายสาขาได้ต้องมีกลยุทธ์ในแต่ละพื้นที่นะแล้วเขาบอกว่าที่ศรีราชาเนี่ยเขาเตรียมที่จะเปิดเป็นร้านซูชิ
ค่ะ
คือร้านซูชิมันมีเยอะทั่วไปอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นต้นฉบับแล้วมีเชฟที่เป็นคนญี่ปุ่นมาทำให้กินเราจะได้รับวัฒนธรรมแล้วก็กลิ่นอายที่แบบว่าส่งตรงถึงคนไทยนี่เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ติดตามได้นะคะว่ากลยุทธ์ของดองดองกิเนี่ยที่เขาจะชูไฮไลท์ของเขาเป็นอย่างไรด้วย
โอ้โห น่าติดตามมากๆนะคะรวมไปถึงข่าวคราวของ Apple ด้วยนะมีรายงานคุณผู้ชมว่ากำลังพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับหน้าจอแบบพับได้อาจจะใช้เทคโนโลยีอะไรนะคะแล้วจะเปิดตัวได้เมื่อไหร่วันนี้ห้ามพลาดมีรายละเอียดมาฝากกันด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะชวนคุณผู้ชมมาดูกันนะคะข่าวคราวความเคลื่อนไหว ของ McDonald's ในประเทศรัสเซียค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ยินนะคะว่าเขายุติการดำเนินกิจการเป็นการชั่วคราวมาหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าล่าสุดมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ประกาศยุติกิจการถาวรแล้ว ตอนนี้เตรียมขายกิจการทั้งหมดในรัสเซียแล้วนะคะสำหรับ McDonald's เองเนี่ยดำเนินธุรกิจในรัสเซียมายาวนานกว่า 30 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่นับว่าเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ทีเดียวค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหาผู้ซื้อในท้องถิ่นที่จะมารับช่วงกิจการต่อไปนะคะ แมคโดนัลด์ฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ดังของสหรัฐได้ออกแถลงการถอนธุรกิจออกจากรัสเซียค่ะ หลังจากที่ดำเนินกิจการในรัสเซียมานาน 30 ปี พร้อมกับยอมตัดหนี้ศูนย์มูลค่า 1,200 จนถึง 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 41,000 จนถึง 48,000 ล้านบาทค่ะสำหรับแผนการถอนธุรกิจในครั้งนี้นะคะ โดยที่ในแถลงการของบริษัทเขาบอกเอาไว้ค่ะ เริ่มกระบวนการขายกิจการในรัสเซียจากที่ก่อนหน้านี้ปิดร้านชั่วคราวไป เพราะอะไรก็เพราะว่าวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นจากสงครามในยูเครนกับรัสเซียค่ะ รวมถึงสภาพแวดล้อมการดำเนินธุรกิจที่มันคาดเดาไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่ายังฝืนดำเนินกิจการในรัสเซียต่อไป แมคโดนัลด์เขาบอกค่ะว่าเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมในการดำเนินธุรกิจของเขาเองค่ะ
ขณะนี้บริษัทบอกว่าอยู่ระหว่างการจัดขายธุรกิจร้านอาหารให้แก่ผู้ซื้อในรัสเซีย พร้อมยกเลิกร้านค้ารวมถึงนำชื่อโลโก้แบรนด์แมคโดนัลด์และเมนูออกด้วยนะ ซึ่งอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าเขาขายกิจการแล้ว ขายทุกอย่างแล้วเนี่ยร้านอาหารเหล่านี้จะไม่สามารถใช้ชื่อแมคโดนัลด์โลโก้ตราหรือเมนูได้อีกนะคะทั้งนี้แมคโดนัลด์ระบุว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทนะคะที่ตัดสินใจทิ้งตลาดที่มีขนาดใหญ่เช่นรัสเซีย โดยมีแผนจะค่อยๆรื้อถอนสัญลักษณ์นะซึ่งสัญลักษณ์ถ้าพูดถึงแมคโดนัลด์เรานึกถึงเส้นสีเหลือง
ค่ะ เหมือนเป็นตัว M สีเหลืองเนาะค่ะ
ถูกต้องนะก็คือ M นั่นแหละสัญลักษณ์เส้นโค้ง2เส้นที่เป็นเหมือนตัวอักษร M และสัญลักษณ์อื่นๆที่มันผูกติดกับชื่อบริษัทในเร็วๆนี้ด้วยนะคะซึ่ง McDonald's ยืนยันว่าจะยังคงเก็บเครื่องหมายการค้าในรัสเซียอยู่นะและอาจจะต้องใช้อำนาจกฎหมายบังคับใช้การคุ้มครองต่อไปหากสถานการณ์มีความจำเป็นนั่นเองค่ะคือเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะคะ McDonald's ปิดร้านทั้งหมด 850 สาขาในรัสเซียค่ะซึ่งมีการจ้างพนักงานนะรวมๆตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก 62,000 คนอย่างไรก็ตามบริษัทบอกว่าจะยังคงจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานในพื้นที่ระหว่างที่หาผู้ซื้อกิจการรายใหม่อยู่นั่นเองถือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะที่ออกมาสำหรับ
ค่ะ
McDonald's ที่มีกิจการทำธุรกิจอยู่ในรัสเซียงานนี้เขาเรียกว่า ตัดทุกอย่าง
อืม
ตัดหางแบบไม่อะไรเลยไม่ปล่อยอะไรไว้เลยแล้วก็กลับเลยนะแม้ว่าตลาดของรัสเซียจะมีมูลค่าเยอะนะสำหรับแมคโดนัลด์แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของมนุษยธรรมเรื่องกฎต่างๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาทำต่อไปไม่ได้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ เพราะการดำเนินธุรกิจช่วงนี้คาดเดาสถานการณ์ได้ยากจริงๆนะคะก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งอย่างแล้วค่ะที่เขาประเมินเอาไว้แล้วคุณผู้ชมเอาล่ะพากลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะคะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวคราวของค้าปลีกจากญี่ปุ่นอย่างดองดองดองกี้ค่ะที่ผ่านมาเราเห็นพัฒนาการของเขามาโดยตลอดนะคะเขาเข้ามาประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ 2562 มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย3 ปีมาแล้วกับการขยายสาขาทั้งหมด 4 สาขาสำหรับปีนี้ค่ะเขาบอกนะคะมีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มเติมอีกนะถึง 2 สาขาด้วยกันไม่เพียงเท่านี้ค่ะจะเพิ่มลายร้านอาหารด้วยเป็นร้านซูชิที่มีชื่อว่าเซนเซนซูชิด้วยเพราะฉะนั้นที่คุณผู้ชมไปจับตากันเลยค่ะกับการเติบโตนะคะของดองดองดองกิกันที่จะทำอะไรกับตลาดในประเทศไทยนะคะในช่วงปีนี้ค่ะสำหรับดองดองดองกิคุณผู้ชมตอนนี้มีแผนนะคะเตรียมเปิดร้านเซนเซนซูชิแล้วเป็นสาขาแรกของดองกิค่ะเปิดตัวครั้งแรกที่ฮ่องกงไปเมื่อเดือนตุลาคมของปีที่แล้วนะคะซึ่งผลตอบรับดีทีเดียวค่ะตอนนี้ก็เลยกำลังจะเปิดสาขาที่2อีกที่ฮ่องกงปลายเดือนเมษายนนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูจุดเด่นของร้านซูชินี่กันนะคะเขาบอกค่ะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นการคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่จากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเชฟนั่นเองทางซูชิของดองกิเนี่ยนะคะเขาใช้เทคนิคการปั้นซูชิในแบบญี่ปุ่นมาเองเลยค่ะส่วนร้านเซนเซนซูชิที่จะมาเปิดในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นร้านซูชิที่เสิร์ฟแบบทำสดใหม่ออเดอร์ต่อออเดอร์เลยก็จะให้รสชาติแบบต้นตำรับนะคะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่จานละ 40 บาทโดยจะเป็นร้านขนาด 188 ที่นั่งแล้วก็ยังรองรับการสั่งกลับบ้านอีกด้วยค่ะ
ร้านเซนเซนซูชิแห่งแรกในไทยจะอยู่ในดองกิสาขาเจพาร์คศรีราชาที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสาขาที่ 6 แล้ว
อืม
คาดว่าจะเปิดให้บริการได้กันยายนปีนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณโยซูเกะชิมานุกิประธานกรรมการบริษัทดองกิประเทศไทยบอกว่าดองกิเนี่ยต่างจากคู่แข่งนะคะตรงที่มีสินค้านำเข้าคุณภาพจากญี่ปุ่นเป็นสินค้าที่มีจำหน่ายเฉพาะในดองกิเท่านั้นอยู่ภายใต้แนวคิด Japan Brand Specialty Store นะคะผ่าน 3 หัวใจหลักนั่นคืออะไรความอร่อย
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพนะคะและเขามีจุดแข็งอื่นด้วยนั่นคืออาหารปรุงสดใหม่รสชาติอร่อยแบบญี่ปุ่นเช่นซูชิแหละมันหวานโอ้โห
อืม
นี่คือเคยมีแบบคนแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นไปซื้อ
ค่ะ
มันปลูกในไทยอ่ะแต่พันธุ์
อ๋อ
มันญี่ปุ่นแต่บางครั้งมันก็ไม่ได้อร่อยเท่าที่มัน
ค่ะ อ๋อมันไม่เหมือนกันเนาะ
ถูกไหมเพราะเหมือนดินในการปลูก
อืม ค่ะ
แล้วก็อุณหภูมิความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้นะมีการเรียงจัดสินค้าให้มีความอร่อยหมายถึงว่ามีความน่าสนใจนะคะคือบางครั้งเดินเดินไปนี่คือแบบมันเพลินเนาะ
ค่ะ
สีสันมันก็ละลานละลานตาเนาะนะมีการออกแบบตกแต่งภายในร้านให้มีความสนุกสนานค่ะเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนเที่ยวอยู่ในญี่ปุ่นมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนั่นคือป้ายป๊อปนะที่เกือบจะทั้งหมดเขียนด้วยลายมือจริงถ้าคุณผู้ชมยัง นึกได้จริงๆเนาะ
เออเออเออ
เขาจะใช้ปากกาเมจิกปากกาหัวตัดด้วยนะ
มันเหมือนเป็นเสน่ห์ของร้านดองกิที่ญี่ปุ่นด้วยนะ
ใช่ป่ะคือไม่ใช่แบบปากกาหัวกลมด้วยเนาะสังเกตไหมต้องเป็นปากกาหัวตัดเนาะเสมือนเขียนจดหมายรักถึงลูกค้าของดองกินะคะคือปกติฉลากสินค้าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะมีการเขียนแปลเป็นภาษาไทยเขียนอธิบายข้อมูลให้ลูกค้าคนไทยนี่คือเรื่องสำคัญนะและบอกด้วยว่ามีแผนจะขยายสาขาดองดองกิในประเทศไทยให้ได้10แห่งนะภายในปี
ค่ะ <laughs> อ๋อ
2567 ตั้งเป้าที่จะสร้างร้านค้าที่แม้แต่คนที่ไม่คุ้นเคยกับอาหารญี่ปุ่นก็สามารถที่จะสนุกไปกับอาหารและวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้อย่างง่ายดาย
โอ้ค่ะคุณผู้ชมมาดูรายได้ของดองกิประเทศไทยที่ผ่านมากันบ้างนะคะจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะข้อมูลบอกว่าดองกิประเทศไทยเนี่ยมีรายได้เติบโตต่อเนื่องทุกปีเลยนะย้อนไปปี 2562 ค่ะรายได้อยู่ที่ 160.23 ล้านบาทคือขาดทุนอยู่ 47.93 ล้านบาทนะคะส่วนปี 2563 รายได้เยอะขึ้นมาค่ะอยู่ที่ 727.85 ล้านบาทแต่ก็ยังขาดทุนอยู่นะคะที่ 146.67 ล้านบาทและสำหรับปีที่แล้วค่ะรายได้แตะมาถึงระดับ 1,067.07 ล้านบาทแล้วนะคะส่วนตัวเลขขาดทุนลดลงนะมาอยู่ที่ 113.17 ล้านบาทค่ะซึ่งการส่งรายได้ของดองกี้เนี่ยก็อ้างอิงมาจากปีปฏิทินดองกิของญี่ปุ่นนะคะก็คือช่วงกรกฎาคมจนถึงมิถุนายนนั่นเองค่ะ
ก็ดูแล้วที่จริงคือตัวเลขขาดทุนเนี่ยมีแต่รายได้เขาก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีเนาะถือว่าเป็นการเติบโตในการทำธุรกิจในประเทศไทยได้น่าสนใจอยู่นะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะพาคุณผู้ชมมาดูข่าวสารแวดวงยานยนต์ไฟฟ้ากันบ้างนะคะกับล่าสุดค่ะการผนึกกำลังกันของ3ธุรกิจใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็น MG ทางฝ่ายของ Grab ประเทศไทยเองนะรวมไปถึง Leasing กสิกรไทยด้วยค่ะเปิดตัวโครงการน่าสนใจทีเดียวที่จะเปิดโอกาสนะคะให้ partner คนขับรถของ Grab เนี่ยสามารถที่จะผ่อนรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ EV มาขับรับส่งผู้โดยสารได้ในราคาเบาๆนะวันละ227
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่จะช่วยผลักดันการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับในประเทศไทยให้เกิดขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะไปดูกันค่ะเงื่อนไขมีอย่างไรบ้างนะคะสำหรับโครงการนี้บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดได้ร่วมมือกับ Leasing กสิกรไทยและก็ Grab ค่ะเปิดโปรแกรมสินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับ partner คนขับนะคะไปดูความเห็นของผู้บริหารกันค่ะคุณจางไห่โปกรรมการผู้จัดการของบริษัท SAIC Motor CP จำกัดและบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดเขาบอกค่ะว่าการร่วมมือกับ Grab และก็ Leasing กสิกรไทยครั้งนี้เพื่อสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเชื่อว่าจะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ภาครัฐประกาศนโยบายนะคะในการสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าภายในระยะเวลาเพียง 1 เดือนปรากฏว่า MG มียอดจองรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย 100% นะคะมากถึง 4,500 คันทีเดียวค่ะ
โอ้โหเราก็รายงานมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าคนไทยเนี่ยสนใจ กันมากขึ้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าบวกกับมาตรการภาครัฐเข้าไปอีกลดลงไปโหกว่า 200,000 บาทนะคะเรื่องนี้นะมากันที่ฝ่ายของ
ค่ะ
Grab กันบ้างนะคุณวรฉัตร ลัคนาโรจน์ค่ะกรรมการบริหารของ Grab ประเทศไทยบอกว่าบริษัทได้ประกาศเป้าหมายระยะยาวในไทยนะคะตั้งเป้าให้มี partner คนขับขี่ที่ใช้รถ EV ให้ได้10%ภายในปี 2569 ค่ะและจากการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นก็พบว่าคือปัจจุบันนะ partner คนขับ Grab เนี่ย ให้ความสนใจนะที่จะหันมาใช้รถ
อืม
EV จำนวนมากถึง 73.5% เลยทีเดียวค่ะดังนั้นไอ้โปรแกรมนี้สินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับ partner คนขับจึงถูกออกแบบมาสำหรับกลุ่ม partner คนขับที่ยังไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเอง
อ๋อค่ะ
นะเนื่องจากว่าอาจจะไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินในระบบหรือมีข้อจำกัดต่างๆเช่น ขาดผู้ค้ำประกันหรือว่าขาดเงินก้อนในการดาวน์นะคะ
อืม
ดังนั้นรูปแบบการผ่อนจ่ายรายวันที่เริ่มต้น227 บาทและอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษจะเป็นการช่วยและก็เปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้สามารถเป็นเจ้าของรถ EV ได้ไม่ยากค่ะและนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำกินหรือว่าสร้างรายได้ผ่านบริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันของ Grab ได้นะคะทั้งนี้มีการประเมินตลาด EV ค่ะว่ายอดขายปีนี้ทั้งตลาดนะน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก10,000 คันหรือคิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า10,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะปัจจุบันนะส่วนแบ่งทางการตลาดหรือว่า Market Share ของตลาด EV วันนี้ยังอยู่ที่ระดับ 0.3% นะ
ค่ะ
หากเทียบกับตลาดรถทั้งหมดแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นมานะเป็นจริงเป็นจังนะแต่ว่าคาดว่าในปีนี้ค่ะจะเห็นตลาดรถ
อืม
EV ขึ้นมาได้ราว 2-3 เท่าค่ะหรือว่ามีโอกาสที่จะเห็น Market Share ทะลุ1% ได้ในปีนี้นะจากมาตรการของภาครัฐเอ่ยนะที่เข้ามาส่งเสริมในการซื้อรถ EV บวกกับอะไรนี่สำคัญแล้วก็เข้าสถานการณ์ตอนนี้นั่นคือ ราคาน้ำมันค่ะ
ค่ะ
ที่มันอยู่ในระดับสูงเนี่ยทำให้คนให้ความสนใจรถ EV กันมากขึ้นที่สำคัญนะคุณผู้ชมเชื่อไหมในระยะยาวเนี่ยเราอาจจะได้เห็นแคมเปญที่มันเป็นสินเชื่อเกี่ยวกับรถ EV
อืม
ทั้งฝั่งสมาชิกธุรกิจเช่าซื้อก็ออกมาให้เห็นในเร็วๆนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีการไปสำรวจเหมือนกันว่าแต่ละแบงค์เนาะเขาก็พยายามออกแพ็กเกจออกมานะที่เกี่ยวกับรถ EV เพราะมันเข้ากระแสไงคนที่จะซื้อรถบางครั้งก็ไม่ได้มีเงินก้อนไง
อืม
ดังนั้นสินเชื่อดอกเบี้ยโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันออกมาแล้วก็น่าจะได้รับความสนใจไม่แพ้กับเทรนด์ของคนที่จะหันมาใช้รถ EV กันมากขึ้น
นั่นสิคะ โดยเฉพาะจุดเด่นหนึ่งอย่างเลยนะของโครงการนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ ก็น่าจะช่วยให้คนที่ไม่มีรถแล้วก็เข้าถึงสินเชื่อต่างๆได้ยากเนี่ยสามารถเข้าโครงการแล้วก็เป็นเจ้าของรถยนต์ EV ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของการพัฒนาเข้าสู่โลกดิจิทัลเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเราต้องคอย upskill reskill ตัวเองอยู่เสมอมันมีความจำเป็นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งคอร์สดีๆที่จะช่วยคุณพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีได้ค่ะ
ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด สภาดิจิทัล ร่วมกับ Microsoft เปิดโอกาสการเรียนรู้หลักสูตรพื้นฐาน Azure Data AI และ Microsoft Security เพื่อก้าวสู่อาชีพแห่งอนาคต คอร์สเรียนออนไลน์ที่สมบูรณ์พร้อมทั้งเนื้อหา มีคำบรรยายการสอนเป็นภาษาไทย และสามารถแชทสอบถามผู้เชี่ยวชาญ รับประกาศนียบัตรร่วมของสภาดิจิทัล และ Microsoft พร้อมรับ voucher สอบ Microsoft Global Certificate ฟรี เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 22 มิถุนายน โดยมีระยะเวลาการเปิดรับและอบรมขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่ต้องการเรียน สนใจสมัครสแกน QR Code หรือ www.dct.or.th และ Facebook @DigitalCouncil of Thailand.
โลกขยับไปทุกวันแบบนี้เราเองก็ต้องขยับตัวเองให้ทันเหมือนกันนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงเวลานี้เราไปพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าไปดูความคืบหน้าของการทดสอบหน้าจอแบบพับได้ของ
ค่ะ ใช่
Apple กันใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างและพร้อมเปิดตัวเมื่อไหร่วันนี้เรามีรายละเอียดค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เปิดเรียนวันแรกเลย <laughs> เจอปัญ่หารถติดกันบ้างหรือเปล่าทั่วประเทศพร้อมกันเลยนะคะ
ใช คือเราเห็นปริมาณรถเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันเพิ่มขึ้น
อืม อ๋อ
คือโดยเฉพาะเนี่ยตึกทิปโก้เนี่ย
ค่ะ
สาขา 2นะของ
อ๋อ
TNN เพราะปกติ TNN เนี่ยมีที่พัฒนาการด้วยเนาะคือที่นี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในเส้นนี้มันจะมีโรงเรียน
อืม
ที่ถ้าเพนเห็นเพนจำได้มี2ที่
สุรศักดิ์มนตรีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สุสานมนตรีอยู่ดินแดงน้อง
อ๋อไม่ใช่ อ๋อเหรอจำผิดชื่ออีกเออ
<laughs> อันนี้สามเสนไหมมี
อ๋อสามเสนเออเออใช่
อนุบาลสามเสน
<laughs> จำชื่อผิด
สุสานมนตรีเนี่ยอยู่วิภาวดีแถวบ้านพี่ใกล้แยกดินแดง
อ๋อโอเคค่ะ อืม
ใช่สิละติดกับราชมงคล
อ่าอ่าอา
ก็จะมีโรงเรียนอนุบาลอยู่ตรงนี้แล้วก็มีโรงเรียน
อ๋อ
มัธยม
อืม
อยู่สองฝั่งถนนเช้ามาเรารู้เลยพอแยกปฏิพัฒน์มาใช่ไหมโอ้โหเลี้ยวซ้ายปกติผ่านตลอดพี่ก็ผ่านตลอดเนาะนี่ไม่ผ่านเลยติดแงกเลยอะตั้งแต่ก่อนเลี้ยวละคือเราก็จะเห็นพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆเขาตื่นเต้นนะ
เออ ฮะ โอ้ยอยู่บ้านนานอ่ะเบื่อจะตาย
นี่วันนี้คึกคัก ใช่คึกคักเนาะเดี๋ยวติดตามกันในข่าวเที่ยงเป็นว่าน่าจะมีบรรยากาศนะคะเยอะมากแต่ว่าดูแลตัวเองกันดีๆเนาะเป็นเชื่อเพราะว่าคราวนี้เขาบอกว่าถ้าติดโควิดไม่ปิดโรงเรียนก็ให้เด็กดูอาการกันเนาะแต่ว่าบางที่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าจะต้องมีผลตรวจ
เออ ใช่ค่ะ อ๋อ อืม
ATK ไหมบางที่บังคับแต่กระทรวงสาธารณสุขไม่บังคับไง
ค่ะ
ไม่รู้จะยังไงนะ
ตามวิจารณญาณแต่ละโรงเรียนเนาะอืม
ใช่ก็ต้องดูไปอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดส่วนเรื่องของแมคโดนัลด์ที่ โอ้โหตอนแรกเอ้ยมันเป็นข่าวเก่าหรือเปล่าเราเพิ่งเห็นนะแล้วก็แบบพี่เขาทิ้งเลยอะ
เสีย โอ้
ทิ้งเลยจากรัสเซีย
ตัดสินใจแบบเด็ดขาดมากอ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเอาข้อที่จริงฟังเหตุและผลของเขาแล้วอะคือเขาไม่สามารถคาดการณ์
อืม อืม อืม
การทำธุรกิจได้เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมคุณผู้ชมนี่คือแบบใน YouTube Facebook นี่แสดงความเห็นกันเยอะมาก
วันนี้คึกดีดกันมาก <laughs> เพราะอะไรคะสงสัยพอลูกๆไปเรียนได้แล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่มีเวลาว่างดูอย่างเงี้ยเหรอ
คึกคักกันมากขอบคุณนะที่เข้ามาติดตาม หรือเปล่า แต่ว่าอยากจะให้เราพูดคุยเรื่องไหนแจ้งกันได้นะเนี่ย600กว่าคนเนาะ
อืม
หลายคนก็บอกว่าเลยมีทางเดียวยุติรัสเซียและยูเครนเลิกรบเลิกยิง นี่ทุกคนคาดหวังอย่างนั้นหมด
ค่ะ
นะคะ อ๋อเรื่องของแม็กเป็นว่ารู้สึกเรื่องของแมคโดนัลด์เนี่ยพอเราทำปุ๊บคนก็จะสนใจมันใกล้ตัวด้วยแล้วมันบวกกับสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันด้วยอะไรแบบนี้
ใช่ตลาดใหญ่มากเลยนะเขายังตัดสินใจแบบนี้อะเนาะ
มาก งั้นเดี๋ยวติดตามกันดูว่าเอ๊ะมันจะยังไงเพราะว่าที่จริงแล้วนี่อยากจะมีเรื่องพูดต่อเนาะเพราะว่ามันจะมีกฎหมายที่ของรัสเซียคือถ้าใครออกไปอ่ะ
3 เริ่มวันที่ 1 พฤษภาคม สิ้นสุดวันที่ 31 พฤษภาคม 2565
คุณผู้ชมมาจับตาข่าวสารเทคโนโลยีกันบ้างนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วค่ะหลังจากที่ลือกันมาพักใหญ่ๆนะคะสำหรับพัฒนาการของ
ค่ะ
Apple เองค่ะในการทดสอบอุปกรณ์ก็คือหน้าจอแบบพับได้นะคะที่เชื่อว่าน่าจะนำมาประยุกต์ใช้ค่ะกับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPad ของเขาเองนะคะหลังจากทดสอบเสร็จแล้วคุณผู้ชมเชื่อว่าน่าจะสามารถวางขายในเชิงพาณิชย์ได้จริงๆเนี่ยก็คือภายในปี 2025 อันนี้อย่างเร็วที่สุดนะคะอีก
คาดการณ์ก็คาดการณ์ไว้
3 ปีข้างหน้านี้ ค่ะมาดูกันค่ะข่าวคราวกับการทดสอบนะคะล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนะคะเป็นรายงานจากเว็บไซต์ The Elect ประเทศเกาหลีใต้ค่ะเขาบอกว่า Apple ตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาแผงหน้าจอ OLED แบบพับได้สำหรับใช้กับทั้ง iPhone แล้วก็ iPad รุ่นใหม่ในอนาคตของเขาเลยนะคะโดยที่รายงานเนี่ยบอกว่าแผงหน้าจอนี้เขาไม่ได้ใช้ชั้น Polarize ค่ะเหมือนอย่างแผงหน้าจอพับได้ที่ปัจจุบันนี้นิยมใช้กันในหลายรุ่นเลยนะคะของ Samsung Galaxy Z Fold 3 ก็ด้วยที่เขาใช้ชั้น Polarize เพื่อเพิ่มความคงทนให้กับแผงหน้าจอ OLED แบบพับได้ค่ะซึ่งการตัดชั้น Polarize นี้ออกล่ะคุณผู้ชมมันก็จะทำให้แผงหน้าจอพับได้ของ Apple เนี่ยบางยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหาด้านความคงทนเหมือนกันนะที่เดี๋ยว Apple ก็จำเป็นจะต้องแก้ไขกันต่อไปค่ะ
หลงชีกัวค่ะเป็นนักวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ Apple คาดการณ์นะคะว่า Apple ก็อาจจะเปิดตัวนะ iPhone ที่มาพร้อมกับแผงหน้าจอ OLED เนี่ยแบบพับได้เร็วที่สุด สักปี 2025 นะคะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะพอพูดถึงว่าเฮ้ย
ค่ะ
Apple เธอจะมีหน้าจอพับได้แบบนี้จะถูกฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์จาก Samsung ไหมล่ะนะฮะ
อืม
มีข้อมูลมาฝากกันเหมือนกันบอกว่าคือ Apple เนี่ยเขาได้รับสิทธิบัตรนะเกี่ยวกับหน้าจอพับได้จากสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าแห่งสหรัฐแล้วค่ะคือตอนนั้นเนี่ยที่พอบอกออกมาว่าเอ๊ะเธอมีสิทธิบัตรแล้วงั้นเธอจะต้องไม่โดนฟ้องแน่นอนนะก็ลือกันไปว่า
ค่ะ
Apple เนี่ยเขาร่วมมือกับ LG นะในการพัฒนา iPhone จอพับได้ในอนาคตโดยอุปกรณ์จะมีบางส่วนที่สามารถพับได้ซึ่งภายในสิทธิบัตรอธิบายแบบนี้ค่ะเขาบอกไอ้หน้าจอพับได้ของเขาเนี่ยมันสามารถเปิดปิดได้เหมือนหนังสือ
อ๋
คือเรื่องสิทธิบัตรนี่มันมีความเป็นละเอียดอ่อนมากๆนะมันทุกจุดทุกเม็ดจริงๆว่าไอ้ที่คุณจดไว้เนี่ยมันคืออะไรถูกไหมเพราะว่าถ้ามันเป็นกว้างๆเนี่ยมันไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้นะ
ค่ะ อืม
ถูกไหมไม่งั้นเดี๋ยวใครก็จะแบบโอ้โหคุณก็ได้ตีขลุมกันหมดเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ต้องชัดเจนเขาบอกว่าหน้าจอที่เขาจะได้มันคือพับได้เหมือนหนังสือเปิดปิด
อืมอาจจะใช้เทคโนโลยีคนละอย่างกันนะคะก็เลยไม่ถูก่ฟ้องไม่ผิดทางกฎหมายในด้านสิทธิบัตรด้วยนะคุณผู้ชมแต่มองว่าเนี่ยพัฒนาการของเขาเขาบอกว่าถ้าผลิตได้จะบางกว่าที่ซัมซุงใช้อีกนะนี่อาจจะเป็นหนึ่งจุดแข็งจุดแกร่งของเขาได้เลยนะคะ
ใช แต่ไอความบางเนี่ยความคงทนนี่ก็สำคัญถูกไหมคือเพราะว่าซัมซุงเองเขาบอกเองว่าที่เขามันหนากว่าเนี่ยเพราะมันมีความคงทน
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อ๋อเขาอยากจะให้อยู่ได้นานๆ
ถูกไหมแล้วน้องใช้เนี่ยเห็นไหมบางครั้งเนี่ยบางคนแบบบางเครื่องอ้าวทำไมหน้าจอเป็นเส้นแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหม เดี๋ยวต้องติดตามกันดูน่าจะออกมาเราก็นึกถึงหน้าตาของ Apple ที่ iPhone พับได้เพราะว่ามันคือ character ของซัมซุงไงหน้าจอพับได้ถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่หน้าสมมติถ้าออกมาอาจจะได้รับผลตอบรับที่ดีก็ได้
ใช่ค่ะ อย่างรุ่นนี้ของ Samsung เนี่ยเขาบอกว่าพับได้เป็นแสนครั้งนะ เดี๋ยวรอดูว่า Apple จะสามารถพัฒนาให้มันพับได้มากกว่านี้อีกไหมนะคะคุณผู้ชม เอาล่ะปิดท้ายวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาดูเรื่องของทุเรียนกันหน่อยให้น้ำลายสอก่อนปิดรายการนะ
ค่ะ
สำหรับใครก็ตามค่ะที่เป็นแฟนของทุเรียนพันธุ์โบราณพันธุ์หายากพันธุ์นี้คุณผู้ชมทุเรียนพันธุ์กบชายน้ำเราไม่ค่อยได้ยินเลยนะคะคือแอมยอมรับเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินนะแต่ปรากฏว่ามีบางคนเป็นแฟนเหนียวแน่นอยู่ค่ะคุณสามารถที่จะจองทุเรียนพันธุ์นี้ได้ค่ะกับ 7-Eleven แล้วนะคะในสนนราคาลูกละ 12,900 บาทค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ 12,900 บาทไม่ใช่รหัสสินค้าใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นราคาสำหรับลูกเดียวด้วยนะ
โอเค
ค่ะ
ถ้าคุณกำเงิน 12,000 เท่าไหร่นะ
900
900 บาทคุณไม่ต้องไปหายากอีกต่อไปคุณเดินเข้าเซเว่นคุณจะได้แต่คุณต้องจองก่อน
ใช่ค่ะคือหายากจริงๆนะคะก็เลยต้องจองกันสักนิดคุณผู้ชมประกาศมาจากเพจ 7-Eleven Thailand นะคะเขาโพสต์ค่ะระบุเสนอสุดยอดทุเรียนในตำนานเพราะอะไรคุณผู้ชม1ปีอ่ะมันมีแค่ครั้งเดียวนะคะที่ทุเรียนกบชายน้ำพันธุ์โบราณหายากเนี่ยมันจะผลิดอกออกผลออกมาจากต้นอายุมากกว่า100ปีค่ะนี่เป็นโหทุเรียนที่ต้องบอกเลยนะไม่ใช่หาทานกันได้ง่ายๆนะคะมาจากสวนจิตนิยมค่ะคือเขาปลูกแบบออร์แกนิกด้วยนะผลมันเนี่ยจะออกมากลมเนื้อเนียนทั้งหอมทั้งหวานมันนุ่มละมุนกินแล้วหยุดไม่ได้เลยแหละคือประกาศเขาบอกมาแบบนี้นะคุณเพน
ค่ะคือบอกว่าสายทุเรียนต้องห้ามพลาดนะคะลูกละ 12,900 บาทส่งฟรีถึงบ้านค่ะพร้อมกล่องระดับพรีเมียมนะเปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 22 พฤษภาคมเท่านั้นและก็รับสินค้าได้ตั้งแต่ 24 พฤษภาคมเป็นต้นไปเรียกว่าร่วมสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะพอเราเข้าไปแบบนี้เราก็ไปดูความคิดเห็นกันหน่อยนะในเพจของ 7-Eleven Thailand เนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรคุณผู้ชมหลากหลายจำนวนมากเลยพอเห็นราคาแบบนี้อันดับแรก
ค่ะ
0% 10 เดือนได้ไหมคะ
<laughs> เอามันเป็นหมื่นอยู่นะคุณเพน
นะคะ ใช่ไหม รับคนละครึ่งไหม บางคนบอกอย่างนั้นหรือบางคนบอกว่าผ่อนระยะยาวนานสุดได้กี่งวดคะไม่มีใครแบบว่าไม่อยากทานเนาะอยากทานแต่บอกเอ้ยมันแบบติดตลกกันเนาะขำๆหรือบางคนบอกว่ารหัสสินค้าหรือราคาหาทานยากมากกี่บาทก็ทุ่มค่ะกบชายน้ำเชียวแถมส่งฟรีถึงบ้านอีก
<laughs> อ่า
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ เราก็ไม่เคยทานนะ
ค่ะ
บางคนก็บอกโอ้โหทานไปแล้วจะยังไง
คุณผู้ชมเคยทานหรือเปล่าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
12,000 แต่ที่จริงอะ
ลูกละหมื่น
ถ้าพูดถึงราคาทุเรียน 12,900 เราไม่ได้เพราะว่าในยุคหลังๆเนี่ยคือถ้าทุเรียนที่แกะเปลือกแล้วแล้วพอแบบเฉพาะเนื้อใช่ไหมแล้วก็พรีเมียมจริงๆคุณผู้ชมไปอตก.เนี่ยคุณก็ต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้เหมือนกันถ้าสมมุติแบบว่าในจำนวนเยอะๆเนาะ
<laughs> ค่ะ อืม อ่า อ๋อ
ไม่แปลกใจขีดละ 2-3 พันก็มี
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหม
ยิ่งนี้เป็นพันธุ์จากต้นไม้หายากคืออายุ100ปีด้วยนะคะก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยนะที่จะมีโอกาสนำมาวางจำหน่ายแบบนี้นะคุณผู้ชมเอาละค่ะและนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากกันค่ะในการตลาดเงินล้านประจำวันนี้นะคะยังคงกลับมาพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้ค่ะเวลาเดิมเลย 11 นาฬิกานะคะกับข่าวสารการตลาดหลากหลายรวมถึงทุกแง่มุมธุรกิจและก็ข่าวสารด้านเทคโนโลยีอีกด้วยค่ะวันนี้แอมมี่คุณเพมพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ